โครงการนิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออกมาบตาพุดตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง เป็นนิคมอุตสาหกรรม ภายใต้การร่วมดำเนินการระหว่างการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และบริษัท Eastern Industrial Estate จำกัด บริษัทได้เริ่มพัฒนาพื้นที่นิคม ตั้งแต่พุทธศักราช 2535 เพื่อให้สอดคล้องตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 8 และฉบับที่ 9 ซึ่งสนับสนุนให้มีการพัฒนาและเพิ่มขีดความสามารถของพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกให้สมบูรณ์ เพื่อส่งเสริมการลงทุนและการจ้างงาน ปัจจุบัน นิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออกมาบตาพุด มีพื้นที่รวมประมาณ 3,333 ไร่ มีโรงงานอุตสาหกรรมประมาณ 40 โรงงาน ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีและเหล็ก รายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ EIA ของโครงการฉบับล่าสุด ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือสผ.ฉบับเดือนเมษายน พุทธศักราช 2551 ซึ่งได้กำหนดประเภทอุตสาหกรรมเป้าหมาย และอุตสาหกรรมห้ามตั้งไว้อย่างชัดเจน เพื่อเป็นกรอบในการคัดเลือกโรงงานอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาตั้งในพื้นที่ รวมทั้งโครงการยังได้จัดเตรียมระบบสาธารณูปโภคที่เพียงพอและเหมาะสมในการรองรับผู้ประกอบการดังนี้ ระบบผลิตน้ำประปา ขนาด 36,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ระบบบำบัดน้ำเสียทางชีวภาพ ขนาด 30,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ระบบระบายน้ำฝน บ่อหน่วงน้ำ ศูนย์ความปลอดภัย สถานีสูบน้ำ และระบบถนนที่ได้มาตรฐานเป็นต้น ต่อมาในปีพุทธศักราช 2553 บริษัทได้มีแผนพัฒนาส่วนขยายโครงการนิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออกมาบตาพุดครั้งที่ 4 ซึ่งตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออกมาบตาพุด อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ครอบคลุมพื้นที่ 413 ไร่ รวมเป็นพื้นที่โครงการทั้งสิ้น 3,746 ไร่ ซึ่งเป็นการพัฒนาต่อเนื่องจากพื้นที่เดิม โดยที่ตั้งพื้นที่ส่วนขยายนี้สอดคล้องและอยู่ในพื้นที่สีม่วง ตามกฎกระทรวง ให้ใช้บังคับผังเมือง รวมบริเวณอุตสาหกรรมหลักและชุมชน จังหวัดระยอง พุทธศักราช 2546 และเทศบัญญัติเทศบาลเมืองมาบตาพุด พุทธศักราช 2553 และผังเมืองรวมบริเวณอุตสาหกรรมหลักและชุมชนจังหวัดระยอง ผังมาบตาพุด ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 3 ปัจจุบัน นิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออกมาบตาพุด มีโรงงานอุตสาหกรรมปิโตรเคมีขั้นกลาง ที่เป็นโครงการที่ต้องจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ EHIA จำนวน 2 โรงงาน และนิคมได้มีการขยายพื้นที่ จึงต้องมีการศึกษาและประเมิน EHIA ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ฉบับวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2553 โครงการได้มีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างรอบด้าน ได้แก่ด้านทรัพยากรทางกายภาพ ทรัพยากรชีวภาพและนิเวศ การใช้ประโยชน์ของมนุษย์ คุณค่าคุณภาพชีวิตและระบบนิเวศ โดยการศึกษา EHIA ในครั้งนี้ อยู่ในขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยหน่วยงานอนุมัติหรืออนุญาต ซึ่งที่ผ่านมารายงาน EHIA ของนิคม ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการ สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้เห็นชอบรายงาน EHIA โครงการนิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออกมาบตาพุดส่วนขยายครั้งที่ 4 ของบริษัทแล้ว เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2557 คณะกรรมการองค์กรอิสระด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ได้ให้ความเห็นประกอบโครงการ เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2557 ปัจจุบัน หน่วยงานอนุญาตกนอ.กำลังดำเนินการจัดรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียสำหรับโครงการส่วนขยายของบริษัท เพื่อประกอบการพิจารณาในขั้นตอนการอนุมัติ อนุญาตโครงการต่อไป แผนพัฒนาส่วนขยายโครงการในครั้งนี้ จะมีการปรับผังแม่บทขยายพื้นที่นิคมอีก 413 ไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ต่อเนื่องจากโครงการเดิม และปัจจุบันมีการเปลี่ยนประเภทการใช้ที่ดินของพื้นที่นิคมบางส่วน และเพิ่มประเภทอุตสาหกรรมห้ามตั้งในนิคม อีกทั้งมีการปรับลดอัตราการระบายมวลสารอากาศที่เหลือตามหลักการ 80:20 เพื่อปรับลดอัตราการระบายมวลสารอากาศในพื้นที่ของส่วนขยาย สำหรับการพัฒนาระบบสาธารณูปโภค นิคมมีแผนในการขยายระบบผลิตน้ำประปาจาก 36,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน เป็น 98,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ขยายระบบบำบัดน้ำเสีย เพิ่มจาก 30,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน เป็น 60,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน และเพิ่มบ่อหน่วงน้ำอีก 2 บ่อ ขนาดรวมเป็น 43,000 ลูกบาศก์เมตร มีการจัดตั้งจุดเฝ้าระวังคุณภาพอากาศและเสียง ประกอบด้วยสถานีตรวจวัด ติดตั้งในและนอกนิคม จำนวนมากกว่า 20 จุด มีดัชนีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐาน มีการตรวจติดตามคุณภาพน้ำในรางระบายน้ำสาธารณะ ทุกทิศรอบๆนิคม จำนวน 7 จุด เพื่อติดตามตรวจสอบคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ สำหรับการจัดสรรพื้นที่สีเขียวและแนวป้องกันนั้น ได้มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวขึ้นอีก 70 ไร่ ซึ่งได้ปลูกไม้ยืนต้น 3 ชั้น เรือนย่อสลับฟันปลา รอบๆพื้นที่นิคม รวมเป็นพื้นที่สีเขียวทั้งหมดกว่า 405 ไร่ ในปัจจุบันเพื่อเป็นการดูแลความปลอดภัย มีการติดตั้งกล้อง CCTV จำนวน 70 ตัว ภายในพื้นที่ที่นิคม เป็นผู้รับผิดชอบในการดูแล และครอบคลุมพื้นที่ส่วนขยาย โดยมีการเชื่อมสัญญาณไปยังศูนย์เฝ้าระวังและควบคุมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ซึ่งตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดตลอด 24 ชั่วโมง อีกทั้งได้มีการจัดให้มีศูนย์เฝ้าระวังความปลอดภัยนิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออก และรถดับเพลิงจำนวน 2 คัน พร้อมเจ้าหน้าที่ประจำตลอด 24 ชั่วโมง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน ซึ่งสอดคล้องกับแผนระดับจังหวัด และแผนของสำนักงานการนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด โดยมีการแบ่งระดับความรุนแรง และขั้นตอน พร้อมทั้งรูปแบบในการแจ้งเหตุฉุกเฉิน และมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบ ที่สามารถติดต่อได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ทั้งนี้ บริษัทได้มีการปฏิบัติการซ้อมแผนฉุกเฉิน ร่วมกับผู้ประกอบการในนิคมเป็นประจำทุกปี สำหรับการจัดการจราจรในพื้นที่นิคมนั้น ได้มีการจัดบุคลากรดูแลณทางเข้าออกนิคม และอำนวยความสะดวกในชั่วโมงเร่งด่วน อีกทั้งมีการจัดทำสัญญาณจราจร และลูกระนาดบนผิวจราจร เพื่อกำกับความเร็วในพื้นที่ โครงการยังให้ความสำคัญกับการสื่อสารกับชุมชนรอบๆนิคมอุตสาหกรรม ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการไตรภาคี ประกอบด้วยตัวแทนจากภาครัฐ นักวิชาการ ผู้ประกอบการ ประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อร่วมติดตาม ตรวจสอบการปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และลดผลกระทบด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของโครงการและโรงงานต่างๆ ในนิคมอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งคณะกรรมการติดตามตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมและมวลชนสัมพันธ์ เพื่อประสานในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับชุมชนโดยรอบอีกด้วย หลังจากที่ศึกษารายงาน EHIA แล้ว โครงการได้มีการเพิ่มและปรับมาตรการต่างๆ ดังนี้ มาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ช่วงก่อสร้างจากเดิม 26 มาตรการ เพิ่มขึ้นเป็น 77 มาตรการ ช่วงดำเนินการจากเดิม 126 มาตรการ เพิ่มขึ้นเป็น 229 มาตรการ มาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม ช่วงก่อสร้างจากเดิมไม่ได้มีมาตรการใดๆ ได้กำหนดขึ้นมาให้เป็น 9 มาตรการ ช่วงดำเนินการจากเดิม 11 มาตรการ เพิ่มขึ้นเป็น 34 มาตรการ สำหรับกิจกรรมที่ร่วมทำกับชุมชนอื่นๆนั้น ประกอบด้วย โครงการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน การจัดกิจกรรมค่ายศิลปะ การสนับสนุนครูอัตราจ้างสำหรับโรงเรียนที่ขาดแคลน การตรวจสุขภาพอนามัยทุกปีให้กับชุมชนโดยรอบ และการเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีประจำปีต่างๆในทุกๆปี นอกจากนิคมจะต้องดำเนินการภายใต้การกำกับดูแลและกฎระเบียบของการนิคมแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นิคมอุตสาหกรรม ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม อย่างได้ปฏิบัติตามมาตรการระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม หรือ ISO 14001 โดยตลอด นิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออกมาบตาพุด เป็นนิคมร่วมดำเนินการกับกนอ.อยู่ภายใต้การกำกับดูแลและต้องปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติการนิคม พุทธศักราช 2522 และกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ทั้งในเรื่องการอนุมัติ อนุญาต การขยายโรงงาน และในด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัด การบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรม สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่มดังนี้ 1. การอนุมัติ อนุญาต ให้ประกอบกิจการในนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งจะดำเนินการโดยกนอ.อันเป็นหน่วยงานอนุญาตให้ผู้ประกอบการเข้ามาใช้ที่ดินเพื่อประกอบกิจการอุตสาหกรรมในนิคม ทั้งนี้ต้องเป็นไปและสอดคล้องกับ EHIA ที่คณะกรรมการผู้ชำนาญการให้ความเห็นชอบแล้ว 2. การปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ EHIA กำหนด นิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออกมาบตาพุดจะเป็นผู้ดำเนินการและจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ เพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ใน EHIA บริษัทได้จัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังความปลอดภัยนิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออก เพื่อติดตามตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อม และรับแจ้งเหตุเดือดร้อน รำคาญ และเหตุฉุกเฉินอุบัติเหตุ โดยมีการเชื่อมสัญญาณติดต่อกับศูนย์ EMCC ของสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด นอกจากนี้ยังมีศูนย์กระจายข่าวสาร เพื่อติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ และชุมชนใกล้เคียง โดยใช้วิธีเสียงผ่านสาย ระบบส่งข้อความสั้นผ่านมือถือหรือ SMS การจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรม เป็นการจัดระเบียบการประกอบกิจการโรงงานอุตสาหกรรม ให้อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม โดยกำหนดพื้นที่สีเขียวของโครงการไม่ต่ำกว่า10%ของพื้นที่นิคม รวมทั้งกนอ.ยังได้กำหนดให้ผู้ประกอบการ สามารถใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการปลูกสร้างอาคารได้ไม่เกิน70%ของพื้นที่โรงงาน อีกทั้งยังช่วยให้การใช้สาธารณูปโภคต่างๆ เกิดประโยชน์สูงสุด และลดภาระการจัดการของภาครัฐ และลดการสูญเสียของทรัพยากร รวมทั้งสามารถควบคุมดูแลด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพอีกด้วย